สวัสดีพี่น้องวันนี้แม่พี่จ๋าพาเพื่อนกัน พามา เบิ่งไก่ เด้อพี่น้อง พามาเบิ่งไก่แจ๋ ไก่แจ๋ไก่ป่า เบิ่งไก่แจ๋ไก่ป่า ตีกันอยู่เทิงก็มี อืม เห็นบ่พี่น้อง นอนสูงขนาดเลย นอนปลายไม้ ผู้ตัวผู้ก็หลายหลาย เบิ่งไก่แจ๋ไก่ป่า เพิ่นเอามาปล่อยอยู่ป่ามันก็เลยเป็นไก่ป่าพี่น้องเอ้ย หลายคักขนาด มีหังโตเด้อ เบิ่งบรรยากาศยาม เช้าๆพี่น้อง วันนี้ก็ ย่างออกกำลังกายคือเก้า มาเห็นไก่ โอ้ยไก่แจ้ไก่ป่าหลายคักพี่น้อง ไก่แจ้ไก่ป่า หญ้านี่คักกัน ยังใส่เพิ่นปลูกเอาหญ้านี่ อืมเขาเอิ้นหญ้าหยังอันนี้นะ หลายคัก คำไผอยากซื้อไก่สวยๆงามๆมาหา บ้านยงเด้อพี่น้อง โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ยโห แต่แม่นมีข้าวมาว่านให้กินในแห้งสิหลาย บรรยากาศ บรรยากาศคักขนาดเลย สวยๆงามๆ มีทุกลายทุกแบบ ไก่น้อยไก่ใหญ่ ไก่แม่สาวเพิ่นจักเป็นโถจังไดไก่แม่สาวเพิ่นนี่ โอ้ย โอ้โอ้ตีกันน้อยๆก็ตีกัน ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ หญ้าก็บ่อึดกิน เอาแกบมาลงไว้ให้มันแล้วก็ มันก็อยู่ทางเซาะกิน โอ้คักพี่น้อง คักคักคัก ถ้าเฮาปากดังเพื่อก็จะตกใจก็เลยบ่ได้ปาก โอ้ตัวน้อยๆมันก็หลายหลาย ถ้าจะกินนี่จะจะโตประมาณใดก็บ่รู้ยังไม่ได้ถามเจ้าของเพิ่น นะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ไป ย่างกลับก่อนเด้อบัดนี้นะ ก็ยังพบพ้อกันใหม่ อย่าลืมติดตามแม่พี่จ๋าพาเพิ่นเด้อเดี๋ยวจะมีแนวดีๆมาตอนมาฝากอีกคือเก่า มาหาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เลาะกลางทงกลางข้างนี่แหละ เอาแนวดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเด้อ